ก็คือมาต่ออารมณ์ได้นะ อย่างที่เขาเคยเราได้เจริญสติมาก่อน <coughs> เพราะว่าใน การที่เราเจริญสติครั้งแรกไปแล้วเวลาเราไปใช้อย่างไม่ระมัดระวังมันก็จะ สติที่เรารวบรวมได้มันก็ค่อย หลุดหายไป เหมือนที่เอาน้ำเข้าน้ำแข็งออกจาก ไอ้ ซองจากตู้เย็นก็หิ้วผ่านแดดผ่าน ลมไปพอไปถึงปลายทางก็จะไม่เหลือ อาจจะไม่เหลือแล้วก็ได้อาจจะละลายคนไหนที่รู้จักรักษาหน่อยก็อาจจะเก็บไว้ได้นานใส่กระติก ไว้บ้างอันนี้หิ้วผ่านแดดผ่านลมโดยที่มีอะไรบังเลยก็ละลายเร็ว ดังนั้นการ <coughs> รวบรวม กำลังสติ ตัวนี้เราต่างมาทำแบบวิจัย ซึ่ง ลักษณะของการวิจัยนี้ตอนแรกต้องใช้ความสามารถของใครของมันก่อน วันท้ายๆนั่นแหละเราถึงจะได้เปิดเผยเคล็ดลับอะไรบางอย่าง สำหรับนักปฏิบัติบางคน ที่เขาเจอเคล็ดลับบางอย่างตรงนี้ขอเก็บสงวนไว้ก่อนไม่บอกเดี๋ยวเพื่อนจะตามทันนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลย เราต่างคนต่างหาเทคนิคเอาเองก็แล้วกันว่ามีวิธีใดที่สามารถที่จะ อัปเกรดสติของตัวเอง ให้ชัดเจนไว้เสมอ คือเรื่องนี้มันเป็นการทำแบบยุคใหม่นะไม่ทำแบบยุคเก่าเพราะยุคเก่าคนมีเวลาเยอะมี งานน้อยมีปัจจัยอะไรหาได้ไม่ยากแล้วก็ ไม่มีภาระอะไรมากมายทำบ้าง เล่นไปบ้างเพลินไปบ้างก็มีปัญหาแต่เดี๋ยวนี้เวลาทุกนาทีมี คุณค่าที่จะได้ทำเล่นๆหัวๆทำเผื่อเลือกเผื่อได้อะไรไปมันไม่ได้ละ ต้องจับหลัก ของ ไอ้ที่เราจะพูดต่อไปนี้เมื่อวานเราพูดไปถึงเรื่องอะไรนะ จำได้ไหมหัวข้อเมื่อวาน หัวข้อต่อไปนี้สำคัญทีเดียว ทบทวนอีกครั้งตอนแรกนี่คือหลักอันนี้หลัก ไปสู่หลักวิชา10ประการ ความจริงคู่ของเขาก็วิชาวิมุตติอันที่หนึ่งก็คือที่ว่าไปแล้วก็คืออะไรหนึ่ง อะไร
กัลยาณมิตร
กัลยาณมิตร กัลยาณมิตรตา ในกัลยาณมิตรตานี้ที่จะทำให้ เราก้าว หน้าได้ก็จะประกอบด้วยอะไร กัลยาณอะไรด้วย กัลยาณะ คือมีเพื่อนร่วมกัลยาณสหายอะไร
สหาย
นะสหายตามีเพื่อนร่วมที่ทำไปที่ทางเดียวกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันใช่ไหมถ้าเรานั่งปฏิบัติคนเดียวแป๊บแป๊บนี่
อืม
หรือนั่งกับเพื่อนอีกคนหนึ่งคนหนึ่งนั่งหลับตาอีกคนหนึ่งพุทโธอีกหนึ่งสัมมาอรหังอีกคนหนึ่งยกมือเนี่ยโหทำไปไม่รอดแน่
อืม
อันนี้ทำไปในทางเดียวกันให้กำลังใจเป็นแบบอย่างกันเรียกว่า กัลยาณสหายนะ อันที่สามนอกจากนั้น เราก็จะมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อ ไม่มีใครวุ่นวายไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีอะไรที่ คลื่นแทรกอะไรต่างๆไม่มี เราเรียก สิ่งตัวนี้ว่ากัลยาณะ อะไรนะ สัมปะ วังกตา นะกัลยาณสัมปวังกตา ในตัวกัลยาณสัมปวังกตานี้จะประกอบด้วย เหตุเล็กๆอยู่สองสามเหตุสองสามเหตุหนึ่ง อาวาสสปายะ สถานที่สะดวกไปมาขึ้นลง สอง อาหาระ สปายะ ไม่ได้ห่อข้าวมาไม่ได้ปรุงอาหารกินเองถึงเวลาเทวดาเตรียมให้ อาหารสัปปายะสาม ปุคละ อะไร ปุคละสัปปายะ ผู้มาจัดบริการจัดเป็นธรรมบริกรผู้มาช่วย ดูแลสถานที่บริการอาหารน้ำไฟอะไรต่างๆสะดวก ผู้ที่มาเกี่ยวข้องด้วยคนงานต่างๆเป็นปุคละสัปปายะ ไม่มาเกี่ยวข้องมาถามค่าบินมาถามค่าน้ำค่าไฟอะไรกับเรามาเก็บค่าอาหารอะไรก็ไม่มี คืนเท่าไหร่อะไรไม่ถาม อันที่สี่ก็น่าจะเป็น ธรรมะ สัปปายะ ธรรมะสัปปายะในที่นี้เราใช้วิธีอะไรปฏิบัติ ใช้วิธีการปฏิบัติที่ง่ายสะดวกสบายไม่ต้องไป
อืม
ขืนไปสู้อะไรมากมายเดินสบายนั่ง
อืม
สบายเดินไปมีกำลังไม่กระปุกกระเปรี้ยเพลียแรงใช่ไหมไม่ง่วงงำงำทั้งวันทั้งคืน นี่ก็เป็นความสะดวกความสะดวกทั้งสี่ประการนี้เรียกว่า สัมปวังกตาสภาพแวดล้อม environment good environment นะเพราะฉะนั้น จุดนี้จึงเป็นจุดสำคัญอันดับแรกเหมือนดูพูดไปแล้วแต่ไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดเนาะ
ครับยัง
แต่ทีนี้นอกจากนั้นอันนี้คือว่าประเภทของ กัลยาณมิตรสามประเภทแต่ ลักษณะของกัลยาณมิตรอีกตั้งเท่าไหร่7อย่าง คงไม่ต้องพูดถึงมั้ง พูดถึงเดี๋ยวจำไม่ได้ก็ขายหน้าแขกอีก <laughs> มีอะไรครุนิโย วัจจนิโยภาวนิโย วัจนักโมอะไรพวกนี้นะทั้ง7อย่าง อันที่สองกัลยาณมิตร
อ๋อ ปิโย
แล้วทำให้เกิดอะไร ทำให้เกิด พอได้กัลยาณมิตรทำให้เราได้ยินได้ฟังใช่ไหมเกิดปัญญาสามประเภทอะไรนะเมื่อวานนะ
อืม
การได้ยินได้ฟัง การได้ฟังเป็นเหตุเป็นผลแล้วนำไปพินิจพิจารณาใคร่ครวญ แล้วก็ไปทดลองทำดูที่เขาเรียกว่าจินตามยปัญญาแล้วไปลองทำดูทั้งวันตรงนี้เป็นไงบ้าง
อืม
อันนี้ตัวใครตัวมันก็แล้วนะเชื่อไม่ได้ภาวนานิดหน่อย ก็คือ ทำให้เกิด ทั้งสามประการทำให้เกิดตัว ศรัทธาและศรัทธาที่จะนำไปสู่การกระทำนี้ก็หนึ่งอะไรนะ กรรมะอะไร
อ๋อ ศรัทธาสี่อาจารย์
กรรมศรัทธา
กรรมศรัทธา
สอง กรรม วิปากะใช่ไหม
วิภา
กรรมวิปากศรัทธาสาม
เชื่อมั่นในผล
กรรมะอะไร กรรมสกตา ศรัทธาสี่ ต้อง
ผลตกกับตัวเอง
ทำให้ได้ตัว
ต ตถาตถาคตาคตา
ตถาคตะ โพธิ
โพธิ
ถ้าศรัทธาในสี่สถานนี่นะ ก็ถูกเป้าหมาย ศรัทธาในผีในทรงในองค์ในเจ้าในพระเจ้าพระอินทร์พระพรหมพระศิวะพระนารายณ์พระเยซูพระ อาเลาะอะไรต่างๆนี่ไม่ใช่แต่ต้องศรัทธาในพวกนี้หนึ่งการกระทำ หนึ่งสมองสองมือของเราเองสอง
ผล
ผลที่ออกมาปรากฏได้ตนเอง สามผลนั้นไม่ได้ตกแก่ใครทั้งนั้นตกแก่เราเองสี่ ต้องเป็นศรัทธาในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่ได้ศรัทธาในเรื่องอื่น ตถาคตโพธิศรัทธานะ นี้ที่เราเมื่อวานมาถึงจุดนี้นะ ทีนี้องค์ประกอบอันที่ สาม เมื่อเกิดศรัทธาแล้วเกิดได้ มีศรัทธาแล้วก็ได้คิด ใช่ไหม ได้คิดตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร ได้สติ สัม ได้สติสัมปชัญญะ ได้สติสัมปชัญญะนี่ก็คือ และตัวสติสัมปชัญญะนี่ก่อให้เกิดลูก เล็กตามมาก็คือหนึ่งมีเกิดอะไร หิริ โอตตัปปะอายชั่วกลัวบาปขึ้นมาละถ้าเป็นสติที่ถูกต้องนะ ไม่ลัก ขโมยหลับไม่แอบโทรศัพท์ไม่แอบคุยกันนี่ล้วนเป็นหิริโอตตัปปะทั้งนั้นนะ ไม่ แอบไป งีบที่นั่นที่นี่อะไร ไม่มีใช่ไหมมีหิริโอตตัปปะแล้วอันที่สอง มีหิแล้วต้องมีอะไร ขันติ
อืม
โสรจะถึงจะหนักจะเหนื่อยขนาดไหนก็อดทนสงบเสงี่ยม
อืม
สามเกิดอะไร หิริโอตตัปปะขันติโสรจะ สามก็เกิดตัว กะตะ เวที อันนี้จะเกิดต่อไปนะกะตะเวทีตา จะนำไปใช้นะรู้จักนำไปใช้เมื่อเราได้ความรู้มาแล้วก็ เราก็จะนำไปใช้ไปประยุกต์ใช้ดู เกิดลูกเล็กเด็กแดงขึ้นมาอีก3ตัวเนี่ย ทีนี้ เมื่อวานเรามาถึงจุดนี้ใช่ไหม ออกจากนี้ไป เป็นหัวข้อใหม่ ว่าเมื่อเกิดสติสัมปชัญญะแล้วต่อมาเกิด อะไรขึ้น วันนี้หลวงอามาบอกเข้าไปดูอะไร
เวทนา
ดูเวทนาทั้งหยาบกลางละเอียดเวทนาทางกายทั้งหยาบกลางละเอียดเวทนาทางจิตทั้งหยาบกลางละเอียดการที่เราไปดูรายละเอียดทุกขั้นตอนของการเคลื่อนไหวนี้เราเรียกว่าขั้นตอนที่4แล้วคืออะไร
เวทนา
โยนิโส มนะอะไร
การ
โยนิโสมนสิการนะตัวนี้มันจะเกิดขึ้นมาละ โยนิโสมนสิการหมายถึงการพิจารณาถึงอะไรบ้างมีลูกเล็กลูกแดงตามมา รู้จัก เหตุ พิจารณาถึงเหตุสองพิจารณาถึงผล สาม ตน ประมาณ การ
อ๋อ
บุคคล
สัปปุริ
แล้วก็ ชุมชน 1 2 3 4 5 6 7ครบนะ อันนี้เขาเรียกว่าธรรมัญญุตาอัตถัญญุตามัต อัตตัญญุตามัตตัญญุตาการัญญุตาปุคครัญญุตาปุคโรปุคโรปุคคระปรัญญุตาทั้ง7ประกอบนี้7ประการนี้มีความละเอียดในเรื่องเหตุเรื่องผลรู้จักตน เป็นใครอย่างไรรู้จักกำลังของตนรู้จักประมาณว่าทำมากแค่ไหนทำน้อยแค่ไหนที่จะพอดีกับตัวเองไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปรู้จักกาลเวลาถึงเวลาลงพร้อมกันนะถึงเวลาเลิกพร้อมกันนะ ถึงเวลากินถึงเวลาดื่มถึงเวลานอนถึงเวลาทำวัดอะไรรู้จัก การรู้จักบุคคลให้เกียรติ และซึ่งกันและกัน เรามานี่เรามาอยู่ชุมชน 30-40 ชีวิตเนี่ยคนจะอยู่อย่างไรที่ไม่มีปัญหาใช้ความละเอียดถี่ถ้วนในการดำรงชีวิต ก็จะเอื้อต่อการปฏิบัติโดยที่ไม่เกิดความ กระทบกระทั่งเศร้าหมองไม่เกิดความ ลำบากหรือวุ่นวายหรือรบกวนซึ่งกันและกันนี่ล้วนแต่ใช้โยนิโสมนสิการพิจารณา นี่ในส่วนสังคมนะที่ในส่วนของภาวนาก็คือมีอะไร มีการพิจารณาโดยละเอียดในการปฏิบัติ ซึ่งจุดนี้วันนี้อาจารย์ สุรพล มีประสบการณ์เล็กๆที่จะเล่าให้เพื่อนฟัง หรือว่าจะเก็บอุบไว้ก่อน <laughs> น่าจะอุบไว้ก่อน <laughs> เห็นว่า ทีนี้พอได้โยนิโสมนสิการแล้ว ต่อไป ได้พิจารณาเหตุผลครบถ้วนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เกิดเอาตรงนี้ดีกว่า มีเนื้อที่ว่างอยู่ อันที่สี่ก็เกิดอันที่ห้าคือ อินอะไร อินทรีย์
สังวร
อินทรีย์สังวร เกิดการสำรวมระวัง กายระวังวาจาคือไม่ ทำไม่คิดไม่ปรุงแต่งฟุ้งซ่านนอกเรื่องนอกราวมุ่ง จดจ่อต่อเนื่องแต่เรื่องเหล่านี้นะไม่เอาเรื่องอื่นที่ผ่านไปแล้วมาคิด เรื่องกำไรเรื่องขาดทุนเรื่องหลักสูตรเรื่อง การเรียนการสอนเรื่องวัดผลอะไรที่ตกค้างมาในหัวเนี่ยทิ้งไปหมด <laughs> ไม่เอามาเป็นวิตกกังวลนะ อันนี้ก็จะทำให้เกิดระวัง
รู้ทันพระอาจารย์รู้ทัน
<laughs> เอาอันนี้กำลังอยู่ในหัวพอดี <laughs> จะใครจะได้ใครจะตกทำคะแนนทันหรือเปล่าอะไรตรงนี้เอางานไม่เอามานี่เขาเรียกว่าเกิดการอินทรีย์สังวร อินทรีย์สังวรแปลว่าอะไร สำรวม กาย สำรวมกาย วาจาด้วยอะไร ด้วยที่รับศีลครั้งแรกอะรับศีลอะไร ด้วยศีล สอง สำรวมอะไร
ใจ
สำรวมจิต ด้วยอะไร
สติ
สำรวมจิตด้วย สมาธิสาม สำรวม อารมณ์ ด้วยอะไร ด้วยปัญญา ด้วยปัญญานะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดอินทรีย์สังวรที่เกิดการสำรวมระวังขึ้นมาในการแสดงออก เพราะฉะนั้นเองอันนี้ เบื้องต้น เอาแค่5ข้อนี้ก่อนเดี๋ยวจำไม่ได้ที่เราทำมาเนี่ยนะ เพื่อที่เราจะไปเห็นว่าในที่เราทำมันมีรายละเอียดเยอะแต่ว่าถ้าเราจะแจ้งเห็นว่า ในสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยมันอยู่ในกรอบอันนี้ ออกจากตรงนี้ไปก็อีก5ตัว เพราะในนี้วิชา10มีเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ก็บอกแล้ววิชา10มีเท่าไหร่ <laughs> ยังมาคิดหาคำตอบ เพราะฉะนั้นตัวนี้ในที่เราปฏิบัติอยู่นี่นะให้รู้กรอบว่าเรากำลังทำอะไร เพื่อต่อสู้กับ เพื่อที่จะเอาชนะอะไรวิชาเนี่ยเพื่อเอาชนะอะไรตัว อวิชชาต้อง ต่อสู้ด้วยตัววิชา ตัวนี้ตามชื่อเต็มเขาก็คือต้องมีคำว่าวิอะไร วิมุตติด้วยนะวิชาและวิมุตติทั้งสองตัวนี้เราต้องการ เมื่อเอาชนะอวิชชาได้ทุกรูปแบบ มันก็จะมีสองตัวนี้เกิดขึ้นความรู้และเกิดความหลุด รู้แล้วหลุดรู้แล้วหลุดรู้แล้วไม่รู้แล้วไม่ติดรู้แล้วไม่ยึด รู้อะไรก็อันนั้นก็หลุดไปรู้ความ ง่วงความง่วงก็หลุดไปรู้ความคิดความคิดก็หลุดไป รู้ความขี้เกียจความขี้ก็หลุดไปถ้ารู้แล้วไม่หลุดเป็นวิชาไหม ไม่เป็นถ้าเป็นวิชารู้แล้วต้องหลุด รู้อันใดหลุดอันนั้นนะ รู้ความเบื่อความเบื่อต้องหลุดรู้เบื่อแล้วมันเบื่อไม่หลุดแสดงวิชานี่เป็นไง <laughs> ยังไม่สมบูรณ์นะเป็นเหมือนกันรู้แต่ไม่สมบูรณ์นะ เพราะนั้นก็คือเราต้องประกอบด้วยเนี่ยกัลยาณมิตร และประกอบด้วยศรัทธาประกอบด้วย สติสัมยาประกอบด้วยโยนิโสมนสิการ แล้วก็เอาไปทบทวนในรายละเอียดที่เราทำมาทั้งวันวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ในช่วง ที่เราทานข้าวเช้าเสร็จแล้วก็ อาจจะมีรายการพิเศษ มีกัลยาณมิตรจะมาหาเรากัลยาณสหาย นะ มาแล้วจะให้ความรู้อะไรกับเราพรุ่งนี้ คอย โปรดติดตามรายการต่อไปเนาะพรุ่งนี้นะ <laughs> ได้เวลาไป น้ำละกลับพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ วันไหนส่งงานอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาเดินเล่นข้างหน้านี้เนาะที่มีวิดีโอ พ่อเทียนให้ฟังก็จะได้ฟังก่อนเพื่อน